วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของชุดกระต่ายจันทรานะครับ เป็นชุดเก่าที่เขาเอาไปย้อมสีแล้วก็มาขายใหม่อีกรอบนึง คือถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ เราจะได้ยินคำว่าย้อมแมวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นชุดเนี้ยคงต้องเรียกว่าย้อมต่ายนะฮะ <laughs> ย้อมต่ายของจริง เอาโครงเดิมไปเพ้นสีใหม่แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเอามาขายกันรอบนึงนะครับ ตรงหน้าอกนี่ห้อยอะไรด้วยเนี่ยสองลูก ไหนขอดูของรางวัลในตู้หน่อย ก็จะมีชุดต่ายเดิมใส่อยู่ด้วยนะ ชื่อชุดกระต่ายนรกเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย ก็มาในโทนสีฟ้าดั้งเดิมนะครับ มีห้อยสองลูกตรงหน้าอกเหมือนกัน และตรงกางเกงมีแครอทเสียบอยู่ด้วยนะ สงสัยเอาไว้กินเผื่อหิว ส่วนในตู้ก็จะมีเหรียญโทเค็นกับพวก skin ปืนเก่าๆใส่มาด้วยนะฮะ เออแต่พอมาดูชุดสีดำแบบละเอียดเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีแครอทเสียบตรงกางเกงแล้วนะครับ แต่ตรงหน้าอกยังมีไอ้สองลูกห้อยอยู่เหมือนเดิม สงสัยเขาจะเน้นให้มันดูดุขึ้นมั้ง ตานี่ก็แบบว่าจะแปลงร่างอยู่แล้วเนี่ย หัวดำตาสีฟ้านะครับ
Okay.
ชื่อเซตกระต่ายจันทา ส่วนไอ้นั้นชื่อกระต่ายนรก เซตกระต่ายนรกปะทะจันทาแน่นอนวันนี้ ของรางวัลอย่างอื่นในกิจนี้ก็จะมีกล่องศพนะครับ เป็นรูปน้อนต่าย แล้วก็มี skin ปืนด้วย พี เก้าสิบ Bunny Order เป็นปืนที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปทรง แต่ว่า paint ลวดลายกระต่ายดำลงไปบนปืนนะครับ มีแสงฟ้าๆใส่เข้ามา บวกอะไรครับเนี่ย แม่นยำสอง ความเร็วเคลื่อนที่หนึ่ง ลบ reload น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบยิงแล้วก็เดินเร็วแล้วก็ยิงแม่นๆนะฮะ ส่วนสามโทเค็นก็จะได้เป็นชุดกระต่ายดำนั่นเอง กิจกรรมนี้วิธีการเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ กดสุ่มแล้วก็ย่อยสุ่มแล้วก็ย่อยไปเรื่อยๆ เพื่อหาเหรียญโทเค็นให้ครบ สาม อัน แล้วก็เอาไปแลกชุด ซึ่งผมทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพชร หรือประมาณ ห้าร้อย บาท ราคาก็กลางๆ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกด้วยนะครับ
I'm the good boy.
นี่เป็นไงต่ายดำใส่คู่กับปีกทอง เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดู skin ปืน พี เก้าสิบ ที่ได้มาหน่อยนะครับ ว่าค่าสถานะมันอยู่ในระดับไหน แต่ส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะอยู่ในระดับล่างๆนะ คือไม่น่าใช้ มันบวกแม่นยำสองนะครับ ส่วนระดับบนๆเนี่ยมันจะต้องเป็น skin ที่บวก damage สองลั่นหนึ่ง หรือไม่ก็ damage หนึ่งลั่นสอง อย่างกระบอกเนี้ยถือว่าดีนะ damage สองลั่นหนึ่งยิงแรงนะครับ อันนี้ก็ลั่นสองระยะหนึ่ง พี เก้าสิบ ทรชนคนจนโลก อันนี้ พี เก้าสิบ ไททันลืมไปแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็ลั่นสอง damage หนึ่งเป็น skin ที่ดีมากนะครับ จริงๆก็มีหลายกระบอกแหละ พวก damage สองลั่นสองเนี่ย skin พี เก้าสิบ คือมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยได้อยู่ไม่กี่กระบอก เพราะฉะนั้น skin ที่ได้มาวันนี้ก็คือเหมือนเอาไว้ประดับคลังนะฮะ ไม่น่าใช้เอาซะเลยแต่ว่าสุ่มได้มาแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาไปเล่นให้ดูว่ามันแบบพอใช้งานจริงได้หรือเปล่าถ้าเกิดเทียบกับปืนที่ไม่มี skin น่ะผมว่ายังไงมันก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูการเล่นจริงกันนะครับวันนี้ชุดย้อมต่ายสีดำกับ พี เก้าสิบ ต่ายดำใช้จริงเนี่ยมันจะยิงคนคว่ำหรือเปล่า พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
Don't believe Shiro.
ครั
When it comes to the Garcia, I am the good boy.
บ วันนี้มุ่งหน้าไปลงที่เมืองพีคนะครับช่วงนี้กำลังเดือดเลยตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเนี่ยคนแห่ไปลงกันเพียบเลยนะครับใครอยากเล่นอะไรเดือดๆก็แนะนำเลยนะพีคโฉมใหม่ลงไปเนี่ยบางทียังไม่ได้ปืนเลยตายก่อน แต่มองจากข้างบนสวยดีนะครับเป็นตึกหลังใหญ่หลังเดียวแล้วก็มีสวนสาธารณะรอบๆจะว่าไปแล้วก็คิดถึงบ้านลุเหมือนกันนะเนี่ยบ้านลุในตำนานหายไปแล้วกลายเป็นวิหารวัดหลังใหญ่เข้ามาแทน ลงกันที่กลางสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำเลยแหละ ได้อะไรก็หยิบมาก่อนนะครับช่วงต้นเกม ข้างหน้า สับแปะไปก่อนสองเม็ดเจ็บหนักนะน่ะน่าจะโดนไอตัวนั้นเก็บแน่นอนตอดไปให้เขาขนาดนี้ ซ้ำไม่ทันแล้วด้วย เอ้าได้ลาเฉย คิดว่าซ้ำไม่ทันที่ไหนได้ได้ลาดแต่ว่าข้างหลังผมก็มานะเดี๋ยวเข้าข้างในก่อน จ้าเอ๋ น่าจะอยู่ตรงกลางไอวอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปละจ้า วิ่งไปไหนวัยรุ่น อุ้ยรอดเหรอ รอดเหรอ
Kill.
คุณชายลูคี้ เฮ้ยอย่ายิงกันไอ้สองเดี๋ยวพี่ยิงเอง
Triple kill.
กูไหวกูไหวกับคุณชายลูคี้เขามีแต่ลูฟี่อันนี้ลูคี้ อ่านชื่อและกลิ่นโชยมาเลย ต้นเกมเรายังไม่เจอ พี เก้าสิบ นะเจออะไรก็หยิบเล่นไปก่อนมันเป็นช่วงเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดจากดงศัตรูเอาไปดูที่เดิมแป๊บ หมดแล้วเหรอผมว่าต้องมีอีกนะ นี่ไง ตอดมาขนาดนี้ แปะไปหนึ่งเอาเฮ้ย ลาก่อยเพื่อน
Quadra kill.
ขวาเยอะนะมีทั้งคนมีทั้งรถ หรือว่าพวกเดียวกัน ยัดไปก่อนหนึ่งเม็ดไม่โดนใครเลยเอ้าคนละพวกนี่หว่า เอาไปอีกเม็ดไม่โดนอุ้ย เดี๋ยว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  ยิงจังเลยนะเราอ่ะแป๊บหนึ่งได้ไหมเติมเลือดก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอต่ายดำเลย เดี๋ยวเจอต่ายดำเลยอุ้ยยังรอด ยังรอดได้ไงฮะ สีเขียวหรือจะสู้สีดำชุดนี้มันดูดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะสีมันออกเข้มๆนะครับอารมณ์ประมาณร่างแปลงอ่ะไอ้ร่างแรกมันเป็นต่ายสีฟ้าแบบหน่อมแนมทั่วไปแต่ว่าร่างนี้เขาเน้นดุดันขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครชอบสีอะไรเข้มๆชุดนี้ก็น่าจะถูกใจนะครับแต่ส่วนตัวผมก็เฉยๆปกติไม่ค่อยได้ใส่ชุดนี้เล่นอยู่แล้ว ออกตามหา พี เก้าสิบ กันต่อนะครับคือตอนที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะไม่เจอแต่ถ้าวันไหนไม่ได้เล่นนะเจอประจำมันเป็นจริงๆนะอาการเนี้ยผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวคนอื่นก็เป็น ไม่รู้มันบังเอิญหรือตั้งใจอาจจะเป็นเพราะบังเอิญแหละคือพอเราตั้งใจจะหาปืนไหนมากๆแล้วเราไม่เจอเราจะรู้สึกแบบผิดหวังปืนฉันหายไปไหนแต่ถ้าในหัวเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีปืนไหนเป็นพิเศษเนี่ยเรามักจะเจอนะครับนี่ไงอย่างเช่นตอนนี้ผมก็พูดบ่นอะไรไปเรื่อยเจอปุ๊บ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องท่องไว้หรือไม่ก็ทำหัวโล่งๆว่าฉันจะไม่เจอปืนนั้นปืนนี้เฮ้ยเดี๋ยว ล้มหนึ่ง ใครกระโดดมาแต่ไกล ก็มาดิครับ แตกสองลาก่อยเพิ่งจะเจอปืนก็เอาเลยนะโถมกันมาเลย ก็ตอนยิงเล่นก็ไม่มีอะไรมากมันก็เป็นปืนที่บวกแม่นนะครับแต่เวลาใช้จริงอ่ะปืนเนี้ยเราอย่าพยายามยิงไกลมากนะมันเบาจัดเลยผมว่ามันยิงได้อยู่ที่ระยะกลางๆอ่ะกลางๆกับใกล้ๆแต่ยิงใกล้ก็ไม่เหมาะอีกยิงใกล้เบามากนี่ให้ดูกล่องศพน้อนตายก่อนอ่าน้อนตายนั่งจ่องอยู่ สีดำเหมือนกันอุ้ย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  กำลังดูกล่องใครมาเคาะ เจ็บหนักนะน่ะ ไม่เข้ามาชาร์จด้วยเหรอไม่เข้ามาชาร์จผมเข้าเอง เอ้าไปนู่นแล้วนี่หว่า อุ้ย กี่คนน่ะ เอาคนนี้ก่อนหนึ่ง
Killing spree!
ด็อกแดก ด็อกแดกมากับเพื่อนใช่ไหม จ่อไอวอ สับยิง ดูดิ อย่างเบาดอกละหกดอกละเจ็ด นี่ยิงปืนหรือมดกัดยิงชาตินี้ตายชาติหน้า ตอดไปก่อน นายโดนใครอยู่อะเพื่อน ไม่ต่อตอนนี้จะต่อตอนไหนเจาะไอวอทิ้งให้ด้วยนี่แน่ นี่นะ นัดละแปดก็แตกได้นะ เขาน่าจะโดนคนทิศอื่นถล่มอยู่แน่เลยผมอาศัยจังหวะผสมลงนี่แหละยิงถล่มอย่างเดียว น่าจะมีอีกคนนะตรงไอ้วอลสีแดงไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่า เออผมจะบอกว่าไอ้ท่าที่มันกดเดินได้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันวิ่งได้แล้วนะครับ มันไม่ได้แค่เดินได้ช้าๆอีกต่อไปมันสามารถวิ่งแว้นได้แล้ว ข้าขออาศัยจังหวะนี้ถอยก่อน เราต้องอ้อมไปอีกทาง อย่าให้มันตามมายิงเราได้ เป็นไงล่ะ speed ติดเทอร์โบ ต่อไปนี้ ข้าไม่ต้องเดินแล้ว ข้าวิ่งลอยได้ <laughs> เหมือนเหวอ ก็คือมันสามารถกดวิ่งได้ทั้งๆที่อยู่ในท่านี้เลยนะครับ รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ท่านะทุกท่าสามารถวิ่งได้แล้วนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้ไวกว่าเดิม เฮ้ย ใครเขายืน ยืน <laughs> รีวิวกางเกงเหรอ รีวิว <laughs> พวกเจ้ามารีวิวกางเกงอะไรที่นี่ ตรงนี้เป็นเขตหวงห้าม เจ้าจะต้องพบกับจุดจบเช่นนี้ โอ้จบกันเจอคนมารีวิวกางเกงตายคู่ แล้วตั้งชื่อเหมือนกันด้วยนะอะไรพับจอพับจอเนี่ยแหละพับจอไปพับจีหรือเปล่า สำหรับชุดนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นชุดโทนดำดุดำเข้มใครที่ชอบสีอะไรเข้มๆดุๆเนี่ยผมว่าน่าจะต้องถูกใจแน่นอนชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหม ถ้าเกิดเงินเหลือก็จัดได้เลยแต่จัดบ่อยๆทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเอาเฉพาะชุดที่แบบเราชอบจริงๆชุดที่เราคิดว่าจะได้ใส่นานๆแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับ เฮ้ยผมเห็น อะไรแวบๆข้างถังนายมาทำอะไรเนี่ยผุบๆโผล่ๆเดี๋ยวปล่อยโดนสแกนก่อน เฮ้ยเขาก็เห็นผมนี่ว่า ยิงอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนยิงอะไรข้างบนฟ้าอ้อมเข้าวงก่อนวงมันมานะไม่เหมาะแก่การบวกเพราะถ้าบวกตรงนั้นแล้วไม่ชนะเนี่ยเราอาจจะเข้าวงไม่ได้นะครับ
Okay.
นายหายไปไหนละเพื่อนเพราะหนุ่มเสื้อแดงเสื้อกระแดงไม่วิ่งมายิงแรงๆได้ไง เผลอแป๊บเดียวหายเฉยและข้างหน้านั่นมันเนินด้วยดิคือไอ้ตรงเนินเนี่ยโคตรอันตรายเลยเขาชอบโผล่แต่หัวมายิง เฮ้ย มีจริงๆด้วยทำเลดีๆมันต้องมีคนอยู่ตลอดแต่ไม่รู้ตี้ไหนนะอยู่ๆก็โผล่มาเอ้ยเป็นตัวผู้หญิงนี่หว่าคนละคนกับไอตัวเสื้อแดง แบบนี้มันต้องจุกเข้าแอบต้นไม้ก่อนละจ้าอุ้ย เปิดมาอย่างงี้เอ้าและตัวซ้ายออกมาแล้วนี่หว่านี่ไง พ่อหนุ่มเสื้อแดงไอวอลก็แดงด้วย มันไอวอลลายเดียวกับไอตรงดีมาที่ผมเจอ แต่เขาอยู่คนละตี้นะเหมือนจะซัดกันเองเฮ้ยขวามาหนึ่งเห็นครบละสามคน เปิดขวาก่อนเลย อุ้ยผีกระสือ มาดิผีกระสือ มาดิผีกระสือ ผีกระสือหรือจะสู้ผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> ชนะเฉย เอาละทีนี้ก็เหลือพ่อหนุ่มเสื้อแดงคนสุดท้ายไอ้นี่ชักจะอยู่นานเกินไปแล้วนะจริงๆผมต้องบวกกับเขาคนแรกนะเนี่ยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแปะกับระเบิดไว้ เกือบแตก เอาละตัวตัวคนสุดท้ายได้เวลาใส่เดียว ส่งระเบิดน้ำกรดไปก่อนหนึ่งเม็ด บุมวิ่งมาอย่างนี้อุ้ยดันเป็นซะด้วยเข้าต้นไม้มาเพื่อน นายต้องมาแอบตรงต้นไม้อ่ามาตามคำเชิญ จัดให้หลังต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวนายจะเจอวิชาเคลื่องระเบิดขั้นสุดยอด มีสิบสองลูกได้เวลาระดมเคลื่องเฮ้ย ไอ้นี่เป็นไม่อยู่ที่เดิม วิ่งจุกมาอย่างนี้ วิ่งจุกมาอย่างนี้ ลาก่อย กำลังจะระดมเคลื่องเลยเขาย้ายจุดนะครับแก้เกมเป็นซะด้วย โอเคประมาณนี้สำหรับชุดกระต่ายดำที่เข้มดุดีส่วน skin พี เก้าสิบ เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็น skin ประดับคลังเฉยๆไม่ค่อยจำเป็นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ